สวัสดีค่ะ โอไฮโอคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปดูสติกเกอร์ลายน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดมือที่ราคาก็น่ารักเช่นกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ของมาถึงแล้วนะคะ เราก็ลงมือแกะเปิดกล่องกันเลยค่ะ ของนี้นะคะส่งมาจากประเทศจีนค่ะ ซึ่งเราสั่งมาจากแอปส้มนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือกล่องแรกของเรานะคะ จะเป็นลายแม่มดค่ะ ด้านในกล่องนะคะก็จะแบ่งเป็น4เซตค่ะ ซึ่งโทนสีนะคะก็จะเป็นสีหลักก็คือสีแดงนะคะ โทนสีฟ้า โทนสีส้ม แล้วก็โทนสีน้ำตาลค่ะ จะเป็นแนวแบบแม่มดเมจิกอะไรประมาณนี้ค่ะ กล่องที่2นะคะก็จะเป็นแนวอวกาศนะคะ ซึ่งด้านในนะคะก็จะแบ่งเป็น4ช่องเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นแนวอวกาศ เป็นดาว เป็นจรวดประมาณนี้ค่ะ และในกล่องที่3นะคะ ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นแนวรูปคนนะคะ ต่อมาก็เป็นแนวน้องหมีสีน้ำตาลนะคะ ด้านในก็จะมีน้องหมี น้องบัว น้องเพนกวินค่ะ น่ารักเนาะ กล่องนี้จะเป็นน้องหมีล้วนนะคะ ซึ่งโทนสีในกล่องนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นน้องหมีสีขาวนะคะ ตัดขอบด้วยสีน้ำเงินค่ะ ส่วนตัวสติกเกอร์เนี่ยเขาใส่อยู่แล้วเนาะ ก็เลยจะออกมาแนวน่ารักน่ารักอีกแบบเลยค่ะ ใครที่ชอบสติกเกอร์แนวนี้นะคะ ก็ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ก็สามารถไปสั่งจากแอปส้มได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะส่งมาจากจีนนะคะ ก็รอไม่นานค่ะ แล้วสภาพการที่ของมาถึงเนี่ย ก็สภาพค่อนข้างดีหรือว่าดีเลยนะคะ ไม่ค่อยมีสึกหรอตรงไหนเท่าไหร่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สติกเกอร์เขาก็อยู่ในกล่องของเขาเองนะคะ ดังนั้นตัวสติกเกอร์ก็ยิ่งไม่บุบสลายเลยค่ะ สภาพออกมาก็เลยค่อนข้างดีถึงดีมากเลยค่ะ แล้วพอเรานำมาติดบนสมุดนะคะ ซึ่งตัวสติกเกอร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบใสเป็น PVC นะคะ พอติดแล้วค่ะ มันก็จะเป็นลายน่ารักน่ารัก ซึ่งเข้ากับสมุดมากเลยนะคะ น่ารักแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะก็จะมาแบบสภาพไม่สวย แต่ว่าสภาพกล่องก็ไม่ได้บุบมากนะคะ สติกเกอร์ก็ไม่ได้เสียหายแค่เขาจะหลุดออกจากช่องที่ใส่เท่านั้นเองค่ะ แต่ตัวสติกเกอร์ก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนนะคะ เพราะมันเป็นแบบ PVC เนาะ เป็นแบบพลาสติก กล่องนี้ก็จะเป็นแนวเกมนะคะ ซึ่งก็จะมีเกมแบบแนวมาริโอด้วยนะ และปิดท้ายด้วยผ้าเช็ดมือนะคะ ราคาดีค่ะ แค่ผืนละ 1 บาทเท่านั้นเองค่ะ และคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ